ต้มไตยังอัดอัดตุ่มตุ่มอยู่นี่แท้ๆจะได้กันต้มมาเนี่ยเอาเอา
คุณบุญน้ำบุญน้ำใบใหม่คุณแม่เป็นนั่นไหม
อันนี้ก็ได้
ผูกห้างเขาอีกนิดเดียว
เย็บหลังคือมันข้าง
โอ้โห
โมค่าตานี่ด้วย
จังหวะนั่นล่ะ
อ้าวมาลุ้นบั้งไฟ เอื้อนบั้งไฟโบกบ่ฮึ บั้งไฟโบกของสิงห์ฝั่งซ้ายจูเนียร์ครับผมบาทนี้ สิงห์ฝั่งซ้ายจูเนียร์นี่แหละครับเสี้ยนตัง บั้งไฟเสี้ยนตังมันก่อห้างครับผม
เอาละบ่
มาลุ้นกันพี่น้อง
ไปพี่น้องมันเด้อพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าบอกเด้ออย่าบอกไก่ข้างเด้อแตกเด้อ
โอ้ยหายบ่ทัน
ข้อหางหักบ่เลยเอา
แห้งดีว่ะ
ที่มือแบบแห้งเอา
โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องไปเลย โอ้ยข้อหางหักเรียบร้อย บ่มีเวลาคือเก่า
รักมาพร้อมรักแท้ๆรักอีหลีจุ่มหัวใส่กันเหรียญน้ำมัน
รักรักห่อนเกาห่อน
เจ้าอ่อนนี่เขาจุ่มหัวใส่กันจะหน่อย
ถอดถอดถอดไปเบิ้ง เงาเบิ้ง
อันนี้ทีมงานยังฮึ
อันนี้ลองหางให้เราไหม
ทีมงานมาบอกจอนบ่
อ๋อนี่สอนล่างอาจารย์
เอามาลุ้นกับทีมงานมาบอกจอนว่าซ่าน
นี่ล็อกล็อกเอา มัดอะไรก็มัดเอาบอกดิ แล้วแต่แล้วแต่งเอาเองโลด
มันอยู่คนรวยปุกลงแล้ว
เสียได้สูบ่ล็อกกันกูว่าโลด ล็อกให้ของไฟมันนางฐาน
ไปล็อกถูกไปล็อกนี่มาขึ้น
โอ้ยมันหลวมไฟย่อยเถียงกูนี่เอาแล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
บ้าบ่
บ่นางฐานกูมาโลดบ่นางฐานมึงมาโลด
โอ้
เนี่ยไม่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 
โอ้สุดยอด ล่ำดาบ
เอาหุ่นโบกขึ้นเรื่องเอาเบาดีด้วยว่ะ เบาดี
แม่คนเมียบ่เห็นโคตรเมียป่ะเอ้า นี่แม่โคตรเมียนี่นี่นี่
สี่สิบเก้าวินาที <laughs> เลยบ่ได้เล่นเค้กเข้ากัน
ทวงหางเลยพี่ ก็ว่าแห้งเลยโยก
แต่งให้ดีแต่งให้สวยแต่งให้งาม แต่งให้ได้มาตรฐานนะครับ แต่ละค่ายแต่ละงาน
เนี่ยมันอยากน้ำโขอีหวาน
อ่ะมาลุ้นกันพี่น้องบานนี่ บังไฟของเซียนนุ นุเบิกฟ้า ให้กรรมการจับเวลาก็มีพี่น้องบานนี่ มีกรรมการจับเวลากรรมการโจ๊กโจ๊กเกอร์ <laughs> โอ้บังไฟเซียนนุกำลังทำการขึ้นฐานพี่น้อง เป็นบังไฟขนาด ท่อขนาดใหญ่ <laughs> เอามาลุ้นมาเชียร์ครับผม ผ่านหรือบ่ผ่าน เอา ลุ้นกันพี่น้อง จักเขาบ่เขาเออกำลังเขา กำลังควรหอมหอม
หัวเอียง
โอ้
ไปดันไปลูกดันไป
หมดแล้ว
เห็นบ่
นี่นี่ไฟเร็วนี่
เซ่
นี่นี่นี่ แล้วก็บอกนี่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 เห็นบ่นี่นี่น้องแม่โอ้ยเบาที่หายเลยสี่สิบห้าเลยนี่ไฟ
โอ้ยไหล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  ทำเสียงนี่แล้วเนาะ
โอ้หนูไฟยังอยู่สูงพี่น้อง
ใช่ เอ็ด ตึ้ง เวลา ห้าสิบสองวินาที
เวลาเท่าไหร่
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองวินาทีโอ้สุดยอดของเขาครับผม
ต้องกันขาหน้าได้แหละ
อืมบางสุดท้ายมาลุ้นกับของเซียนกินครับพี่น้องบานนี้
ของใหญ่ของยาวครับ
เซียนกินเบิกฟ้า เวลานี่บ่ต้องไปถามเราว่ะ
มันจะขึ้นวะเวลาต้องไปถาม
<laughs> โหด <laughs> เบิ่งลี่ล่าพี่น้อง <laughs> แบกบังไฟล้านขึ้นฐาน <laughs> โหด
เอาแต่เพื่อนจะไล่อีบ่ราคาหกสิบนี่
มีการขอเจ้าที่เจ้าฐาน บอกแม่นางธรณีหน่อย ให้บังไฟผู้ขาขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ แต่งให้ดีแต่งให้ไวแต่งให้มาตรฐาน
หมาที่หากินเองพี่น้องเอ้ย
โอ้ยระเบิดดิ เป๊ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ออกหัว บานเพ้อเวอร์
ขนาดล่างไว้แมง
เจ้าหูหน่อยยัง
มันน้อย
พอดีเลยหางพอดีเลยเขาออก
ออกหัวบานเพ้อเวอร์พี่น้อง
สู้แต่เห็นหลังเนี่ยนี่เห็นหลัง
ครับผม ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาติดำเนินครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ